เป็นเศรษฐีใหม่สบายก่อนเกษียณ ตำรวจเฮ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รับ30ล้าน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่นะคะที่ รวยแล้วก็เฮง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันนะคะ หลังจากผลประกาศรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16สิงหาคม2564นะคะ เลขที่ออกคือหมายเลข046750นะคะ ทำให้หลายๆคนเฮงกันนะคะแล้วก็คนที่ถูกรางวัลก็จะไปแจ้งความกันนะคะดันด้นไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะคะแต่ปรากฏว่า ท่านนี้นะคะดวงเฮงไม่ต้องไปที่ไหนเลยนะคะเพราะว่าท่านทำงานที่ สถานีตำรวจนี้เลยนะคะสภ.เมืองพิจิตรนะคะจังหวัดพิจิตรนะคะ เผยเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะของร้อยตำรวจเอกวินัยอาสว่างนะคะอายุ60ปีนะคะรับราชการตำรวจสังกัดภูธรจังหวัดพิจิตรนะคะถูกรางวัลที่1รับเงิน30ล้านเลยนะคะถูก5ใบเลยนะคะ ซึ่งร้อยตำรวจเอกวินัยนะคะอายุ60ปีนะคะรับราชการตำรวจสังกัด ภูธร จังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านจะเกษียณอายุอีก44วันนะคะ ท่านก็ไปบนกับหลวงพ่อเพชรไว้นะคะ บอกว่าหลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงนะคะจังหวัดพิจิตรบอกว่าหากถูกหวย30ล้านจะนำเงินที่ได้มาสร้างโบสถ์1ล้านนะคะ ปรากฏว่า ท่านถูกจริงๆนะคะรางวัลที่1นะคะ ถูก นี่เลยนะคะ5ใบนะคะ ได้รับเงิน30ล้านนะคะท่านจึงมาลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อเป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธรพิจิตรนะคะสภ.พิจิตรนะคะไม่ต้องไปไหนเลยนะคะโดย คนดวงเฮงรายนี้นะคะ บอกว่าเมื่อวันที่7สิงหาคมที่ผ่านมานะคะได้เข้าไปไหว้องค์หลวงพ่อเพชรนะคะเพื่อขอพรวันเกิดขณะเดียวกันก็ได้ขอโชคลาภนะคะอธิษฐานว่าหากโชคดีถูกหวยจะมาร่วมทำบุญสร้างหลังคาโบสถ์นะคะซึ่งหลังจากไหว้พระเสร็จนะคะท่านก็ออกไปเดินเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่บริเวณวัดท่าหลวงนั่นเองนะคะเลือกได้ เลข750นะคะซึ่งตรงกับเลขทะเบียนรถตู้ของท่านนะคะคือหมายเลข5750นี่นะคะกรุงเทพมหานครนี่นะคะซึ่งไม่ได้ส่งค่างวดมาแล้ว ซึ่งค้างค่างวดอยู่3งวดนะคะรวมเป็นเงิน 16,000 บาทนะคะ พอลอตเตอรี่ออกนะคะท่านถูกรางวัลนะคะ ก็เลยนี่เลยนะคะมา ชี้ให้ดูเลยนะคะว่ารถคันนี้นำโชคมาให้นะคะแล้วก็เชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงพ่อเพชรที่ให้โชค โดยเงินที่ได้นะคะ จากการถูกรางวัลในครั้งนี้30ล้านนะคะจะทำบุญที่วัดนะคะเปลี่ยนหลังคาอุโบสถ วัดหลวงพ่อเพชรนะคะที่กำลังดำเนินการสร้างอยู่จำนวน1ล้านบาทนะคะรวมทั้งจะเอาเงินจำนวนนี้ไปใช้หนี้ทั้งบ้านทั้งรถแล้วก็นำเงิน ที่ได้เก็บไว้ส่งให้ลูกเรียนจนจบส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ กินตอนเกษียณอายุซึ่งเหลือท่านเหลือบอกว่าเหลือประมาณอีก40วันนะคะ40กว่าวันนะคะอย่างนี้เขาเรียกว่าบุญหล่นทับจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะคนดวงเฮงนะคะอีกไม่กี่วันจะเกษียณก็ ดวงหล่นทับดวงเศรษฐีหล่นทับดังโครมเลยนะคะทะเบียนรถให้โชคนะคะ750นะคะเป๊ะปังเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ